สวัสดีค่ะวันนี้เราพบกับ Ammy And The Gang ค่ะ วันนี้เราจะมาวิ่งไล่แปะกันค่ะ
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้เรามี3คนเช่นกันนะคะ คุณสแตมหามานี่หน่อยค่ะ
ชื่อฉายา
สแตมเบา
เป็นบ้า
มานะคะ เราก็จะเริ่มโอนอยออกกันแล้วนะคะ แต้มมาเร็ว
มา
ล้างเท้าอีกแล้วล้างตลอดเวลาเป็นอะไรล้างอยู่ได้มาแล้วนะคะ
ล้างตลาด
คุณสแตมก็มาแล้วนะคะ มาโอนอยออก โอนอยออก
รอยออก
โอเคไม่เป็น ตอนนี้เหลือ2คนนะคะท่านผู้ชมเป่ายิงชุบพี่เป่ายิงชุบ
เอา
เอาแต้มชนะ
เอา
แต้มจิ๋วเป็น
เดี๋ยว ผิด
แต้มบอกกติกาทุกคนก่อนว่า
ขอไม่
อันนี้คืออะไร
อันนี้นะครับจะเป็นปืนกลแกตลิงของคือเป็นปืนกล ลิงนะครับผม
ปืนลิง
แล้ว คนที่เป็นนะครับจะได้เจ้าปืนกลนี้ไปใช้
มาเลยเลย
แต่คนที่ไม่ได้เป็นนะครับ จะมีโล่ล่องหนที่สามารถกันได้30นัด โดยที่การได้ไม่ใช่30นัด300นัด เท่ากับ1ชุดในการยิง นั่นหมายความว่าเมื่อโดนยิงไป300นัดจะใช้ไม่ได้10วินาที แต่คือรอคูลดาว
โอเคมาค่ะ แล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ จิ๋วนับ1 ถึง 10แล้วเราก็จะวิ่งหนีแล้วก็ไปแอบได้
1 2 3 4
เอาปืนไปก่อน แล้วก็อันนี้ให้แตม
1
เอาไม้ไป เอาให้พิธีกร
มือเปียก
เริ่มหนีเริ่มหนี
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
เลยแล้วเฮ้ยนับเลย10 วิพอ10
10
วินับเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เริ่ม ทุกคนจังหวะนี้จิ๋วมันเลงผมกั้น ไม่เอาไม่ตั้มไม่เต็ม อันนี้ทุกคน แต่มันวิ่งอ้อม ไอแต้มห้ามวิ่งให้วิ่งอยู่บริเวณนี้ วิ่งอยู่บริเวณนี้แต้ม งั้นเริ่มใหม่นะคะจิ๋วนับใหม่ นับเลยจิ๋ว
2
กูดาว10ใช้โลกันใช้โลกัน
ไม่จิ๋วมันจะยิงเหมือนปืนกล
โอเคแล้วครับผู้ชม
นี่
โล่โล่
ปืนจิ๋วกราดยิงมั่วเลย
นี่
ว้ายดีแล้ว
เลยกูดาว10 วิ เอาเลย หก เจ็ด แปด เก้า 10
กัน
กันไว้ กันไว้ สกิล สกิลกด โอเค เฮ้ย หนี พี่เป็น เมื่อกี้พี่โดนแล้ว เมื่อกี้ cooldown พี่หมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
ป้องกันค่ะ ป้องกันค่ะ
ยิงก่อน ยิงก่อน ไฟโต ปึ๊บ
มีมาก
ไฟโต
เอ้ย ปืนมา
Cooldown 10 วิ
หมายถึงว่าเอาไอ้นั่นไหม
เอาคืนไป ครับ Cooldown 10 วิ cooldown 10 วิ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ใช้ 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 ใช้อยู่ ใช้อยู่ cooldown 10 วิ
Cooldown 10 วิ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 cooldown 10 วิ
วิเหมือนกัน
Cooldown สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเหนื่อย
สวัสดีค่ะ